สวัสดีครับ มีเรื่องเล่าครับ มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับ ชื่อเรื่องของมันก็มีอยู่ว่านะครับ ผมไปส่งผู้โดยสารนะครับ รับผู้โดยสารประมาณนะครับ ประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มแล้วนะครับ3 ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ไปส่งที่ท่าอิฐนะครับ เข้าไปส่งข้างในนะครับ แถวแถว วัดเชิงเลนนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้จักวัดเชิงเลนก็คงจะ รู้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามันอยู่ช่วงไหนนะครับ มันจะเปี่ยวนะครับ มันจะมีป่ามีสวนนะครับ มีต้นตาลนะครับสองข้างทาง ต้นตาลเก่า แต่ก่อนเขาน่าจะปลูกต้นตาลตาลทำตาลตะโนดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่า อย่างไรก็แล้วแต่ครับ โดยประมาณมีต้นตาลเยอะว่าอย่างนั้นเถอะ วันนั้นเป็นวันมาฆบูชานะครับ ดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ขึ้นสวยมองดูนี่สลับตรงต้นตาลนะครับสองฝั่ง ข้างทางสองฝั่งข้างทางนะครับ สลับนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็เหลือบไปมองเห็นนะครับ ไปมองเห็นใครไม่รู้ไปปีนต้นตาลนะครับ โอบต้นตาลตอนกลางคืนประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มเนี่ยครับ และมันสลับกับดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ดวงเดือนนะครับ หันหน้าแงะมองมาอย่างนี้ครับ ทำตาแบบเบิกโพลงนะครับ ผมตกใจตกใจสุดขีดเลย ขนหัวผมลุกชันเลยนะครับ เกลียวเลยทั้งตัวเลยดี ผมไม่ช็อกขึ้นก่อนหายใจ อะไรประมาณนี้หายใจแทบไม่ทั่วท้องนะครับ ผมก็พยุงประคองรถไปเรื่อยๆ จนไปเห็นวินมอเตอร์ไซค์ก็เลยไป ถามวินมอเตอร์ไซค์วิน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  ใครไม่รู้ไปปีนต้นตาลอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะงั้น คนหรือผีก็ไม่รู้ วินเขาก็เลยบอกว่าใจเย็นๆนะพี่นะใจเย็นๆนิดนึง ไม่มีใครไปปีนหรอก เดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ไปละ วินมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟังบอกว่า เขาเอาตุ๊กตาหมีนะครับ ไปโอบกอดไว้ในต้นตาล แล้วก็หันหน้ามาอย่างนี้ ลูกตามันใหญ่ๆตุ๊กตาหมีครับ ใครไม่ตกใจคิดดูมันอุตริทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ ตกใจแทบช็อกนะครับ ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็คงจะไม่รู้นะครับไอ้เรื่องแบบนี้นะครับ